Go, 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 go.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านลดน้ำหนักนะครับวันนี้นะครับเราจะมาต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับที่สัปดาห์ที่แล้วผมทำไว้นะครับเป็น อี พี ที่สองนะครับในการลดน้ำหนักช่วงที่ผมทำผมประกาศบอกเพื่อนๆนะที่ผมทำ challenge นะครับหกเดือนในการลดน้ำหนักจากหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัม ต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่แบบว่ารู้สึกว่าน้ำหนักมันจะค่อยๆลง อาจจะเป็นสัปดาห์ละครึ่งกิโลสัปดาห์ละหนึ่งกิโลนะครับจากที่ผ่านมานะในช่วงเดือนที่หนึ่งเดือนที่สองนะครับสัปดาห์หนึ่งอาจจะลดได้ถึงสองกิโลถึงสองกิโลกว่าเลยด้วยซ้ำ นะครับแต่ทีนี้นะครับทำไมน้ำหนักผมถึงยังไม่ลดลงแบบรวดรวดเดียวนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเทียบกันที่จำนวนวันแล้วนะครับบางคนนะครับถ้าเกิดไปดูคลิปมาบางช่องนะครับอาจจะลดได้เร็วกว่านี้ นะครับแต่ว่าผมต้องบอกเลยว่าช่องของเรา เน้นที่การดูแลเรื่องการลดน้ำหนักเพื่อสุขภาพ ไม่ใช่ว่า เอ่อเราจะเน้นการกินลีนอย่างเดียวกินลีนแบบโอ้โห จัดเต็มจัดหนักให้แบบแคลอรี่มันน้อยนะครับเพิ่มโปรตีนนะครับบางคนก็ยังทำผิดๆอยู่นะ กินให้มันน้อยบางคนผมต้องบอกเลยมันเป็นความเชื่อที่แบบแต่ก่อนเขามีสูตรอาหารเพื่อนไม่จะสังเกตเห็นนะ กิน น้ำต้มกระดูกหมูน้ำต้มผักนะครับผมบอกเลยว่าตรงนี้ไม่ควรทำ นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปทำในส่วนของการกินน้ำซุปวันหนึ่งแค่ถ้วยเดียววันหนึ่งอาจชามเดียวอาจจะเพิ่มอกไก่อาจจะเพิ่มกระดูกหมูเพิ่มอะไรไปชิ้นสองชิ้นเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นผลพวงระยะยาวของเพื่อนๆเอง มันจะเจอจุดติดแล้วมันจะกลับต้องใช้เวลามากแล้วมันจะเกิดอาการท้อ นะครับมันจะเป็น step step ไปเนาะพอเพื่อนๆลดได้สักระยะนึงแล้วเฮ้ยลดได้เอ้ยรู้สึกดีใจแล้วลดได้ ปุ๊บ ระบบเผาผลาญเราแย่ลงด้วยนะครับในเพื่อในเมื่อเพื่อนๆแบบทานน้อยมากร่างกายต้องการต่อวันนะครับฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องหานะครับว่า บี เอ็ม อาร์ ของเราต่อวันเท่าไหร่ นะครับแล้วเราจะต้องรู้นะครับว่าการกินอาหารเริ่มเดือนที่สามเดือนที่สี่เนี่ยเราต้องจริงจังกับมันละ นะครับไม่ใช่ว่าจะทำเหมือนเดือนที่หนึ่งเดือนที่สองได้บางคนนะครับเพิ่งลดน้ำหนักได้แรกๆเนี่ยผมบอกเลยว่ามันก็อาจจะเป็นช่วงที่ลดได้เร็วรู้สึกดีใจดีใจแบบโอ้โหลดน้ำหนักได้เร็วทำแบบนี้มันเป็นวิธีที่ถูกต้องแล้วนะครับแต่เมื่อ เราใช้เวลาใช้วิธีการลดน้ำหนักแบบผิดๆแบบนั้นมาเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนถึงสองเดือนบางคนร่างกายมันอ่าเซนซิทีฟไม่เหมือนกันนะครับใช้แบบนั้นผิดๆมาระบบเผาผลาญเราจะค่อยๆลดต่ำลงจากผมนะครับผมตีเฉลี่ยแต่ก่อนผม สองพันสองร้อย นะครับจากน้ำหนักที่เยอะๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าทำผิดๆนะ จำนวนของการเผาผลาญแคลอรี่ต่อวันมันจะลดน้อยลงเพราะอะไร ตรงนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงครับ เพราะอะไร เพราะว่า ร่างกายจะรู้สึกว่าเฮ้ย เราได้รับสารอาหารไม่เพียงพอต่อวันที่จะต้องเผาผลาญแล้ว ร่างกายมันจะทำอะไร มันจะปรับเปลี่ยนนะครับ ร่างกายเราฉลาดมาก นะครับ มันจะปรับเปลี่ยนให้ ไม่เผาผลาญในส่วนที่เราทานเข้าไป มันเป็นผลเสียอย่างไรก็คือต่อไปมันจะเกิดการโยโย่ เมื่อร่างกายระบบเผาผลาญต่ำลงจาก สองพัน สองพันสองร้อย สองพัน หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วเพื่อนๆไปหยุด วิธีการแบบนี้แล้วกลับไปกินอาหารเหมือนเดิม นะครับ หรืออาจจะกินน้อยกว่าเดิมด้วยซ้ำโดยที่แบบ แต่มากกว่าเดิมจากที่เราลดอย่างกินน้ำซุปถ้วยเดียวเนี่ย กินไข่ฟองเดียวเนี่ย แต่กินมากกว่าเดิมนิดนึงอาจจะเป็นเพิ่มข้าวไปจานหนึ่งมันจะเกิดอาการอย่างไร ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบแล้วเราไปดู บี เอ็ม อาร์ แล้วนะครับว่าอ่ะในช่วงน้ำหนักส่วนสูงเท่านี้ น้ำหนักเราเท่านี้เรากินได้เท่านี้ แต่มันจะไม่ใช่อย่างนั้น นะครับ ร่างกายมันจะเก็บแล้วก็เผาผลาญได้น้อยลงนะครับ ระบบเผาผลาญพัง หรือที่เราเรียกว่าอาการโยโย่นั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้น อยากให้เพื่อนๆนะครับผมผมมีความคาดหวังจริงๆว่าอยากจะให้เพื่อนๆมาดูวิธีการลดน้ำหนัก แล้วก็การคิดการคำนวณที่ผมทำถ้าผมทำผิดนะครับ ผมทำผิดมีอาการหยุด น้ำหนักไม่ลด ช่วงนี้มีปัญหาในเรื่องของร่างกาย ผมจะรีบบอกเพื่อนๆทันที เพราะฉะนั้นผมอยากให้เพื่อนๆได้เข้ามาดูช่องนะครับ ให้เราลดน้ำหนักไปด้วยกันนะครับ อุ้ยเดี๋ยวจะนานเกินไปนะครับ ตอนนี้สี่นาทีกว่าแล้ว เรามาดูนะครับเรื่องแรกเรื่องแรกของเราเลยที่ เราพบเจอระหว่างเดือนที่สามเดือนที่สี่นะครับ พอเริ่มเข้าเดือนที่สามน้ำหนักเราจะเริ่มลงช้าละ ลงช้าแล้วหลายๆคนอาจจะรู้สึกแบบเฮ้ย บางทีอ่ะบางคนแบบอาทิตย์นึงอ่ะต้องกินอาหารแบบนี้มันรู้สึกแบบโอ้โหมันทรมานมันลำบากมาก ทีนี้นะครับผมอยากให้มองอย่างนี้ว่าช่วงแรก หนึ่งถึงสอง เดือนแรกเนี่ยมันอาจจะเป็นน้ำที่ออกจากร่างกายที่ซึ่งผมพูดไว้ในคลิปที่แล้วแล้วอธิบายไว้ค่อนข้างละเอียดอยู่ เดือนที่สามเดือนที่สี่มันจะเป็นช่วงของการนำไขมัน นะครับมาลดน้ำหนักให้เรา นะครับไขมันส่วนที่เราเก็บสะสมในร่างกายเนี่ยมาเผาผลาญในส่วนตรงนี้นะครับซึ่งผมมีวิธีการอย่างไรนะครับแต่เรื่องแรกเราจะมาพูดถึงก่อนว่าเป็นเรื่องที่เราไม่ต้องซีเรียสนะครับเรื่องที่ตอนนี้น้ำหนักเราอาจจะลงช้านิดนึง เอ่อผมช่วงนี้อาจจะเป็นสัปดาห์ละหนึ่งกิโล นะครับเป็นมาตรฐานเลยนะ เจ็ดพัน แคลอรี่เท่ากับหนึ่งกิโลกรัมถ้าเราลดได้ขนาดนี้นะครับก็ เอ่อได้สัปดาห์ละหนึ่งกิโลกรัมนะครับวันละเจ็ดร้อยนะฮะไม่ควรเกินนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่ ดาวแคลอรี่ลงไปมากเลยแน่นอนเดี๋ยวเจอจุดติดแน่นอนแล้วจะเจอการภาวะ โยโย่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมาดูเรื่องแรกไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับผมอาจจะพูดวกไปวนมานิดนึงเพราะอยากจะให้เพื่อนๆเข้าใจจริงๆบางจุดนะครับ ผมเล่าจากประสบการณ์จริงๆมันก็เลยอาจจะฟังดูแปลกๆนะครับแต่ว่าเราเน้นว่าให้เพื่อนๆฟังแบบเฮ้ยมัน friendly นิดนึงนะครับ ทีนี้นะครับ การชั่งกิโลช่วงนี้ผมอยากให้เพื่อนๆเปลี่ยน เปลี่ยนอย่างไรนะครับ ก็คือเปลี่ยนเป็นชั่งสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง หรือชั่งเดือนละครั้ง แต่ผมว่าคนที่ลดน้ำหนักอยู่กำลังใจจดใจจ่ออยู่กับการลดน้ำหนักเนี่ยมันทำยากนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างมาก สาม วันครั้ง เอออย่างน้อยนะครับ สาม วันครั้ง สี่ วันครั้ง ห้า วันครั้งก็ไป ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ทีนี้ไม่ควรชั่งทุกวัน เพราะว่าการชั่งทุกวันมันเห็นผลเสียยังไง เอ่อ จะทำให้เรารู้สึกแบบน้อย น้อยใจนะครับ เฮ้ย เรากินอาหาร วันนี้เราออกกำลังกายเหนื่อย วันนี้เรากินอาหารน้อยแล้ว ทำไมน้ำหนักเราถึงยังไม่ลง แต่มันมีเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ มันมีส่วนที่เรากินน้ำเข้าไป เรากินส่วนที่เป็นโซเดียมเข้าไป ร่างกายมันเก็บกักน้ำอยู่แล้วนะครับ ซึ่งผมอยากจะให้ลองมาดูในส่วนของการชั่งน้ำหนัก เจ็ด วันที่ผมแนะนำมากกว่านะครับ อ่ะ เรื่องแรกผ่านไปนะครับ เรื่องที่หนึ่งผ่านไป มาฟังเรื่องที่สองกันนะครับ เรื่องที่สองที่ผมเพิ่มเข้าไปก็คือการเพิ่มการ weight training เข้าไป ในช่วงเดือนที่หนึ่งเดือนที่สองนะครับ ผมทำในเรื่องของการ weight training เนี่ย เอ่อ อาจจะไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่นะครับ แต่เดือนที่สามผมเริ่มที่จะมาเฟ้น มา มาเน้นที่ส่วนของกล้าม อ่า biceps นะครับ ช่วงกล้าม แล้วก็ช่วงแขน ช่วงอก ช่วงหลัง ช่วงท้องนะครับ เอ่อ หลายๆคนอาจจะมองว่า เฮ้ย ช่วงท้องหลายๆที่เขาแนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครต้องการให้ เอ่อ หน้า เอ่อ ให้เอวเราเนี่ยเล็กลงอย่างเร็ว เราไม่ควรเล่นกล้ามท้องนะครับ ผมจะบอกอย่างนี้ เมื่อเราต้องการลดน้ำหนักแบบไปแบบเต็มที่เลย ให้เป็นแบบปกติเลย คนปกติเลย ให้ลดน้ำหนัก ให้มีกล้าม ให้มีอะไรอย่างเงี้ย ควรที่จะเล่นกล้ามท้องควบคู่กันไปด้วย ถึงตรงนี้เล่นกล้ามท้องแข็งแรง มันจะบวมใหญ่ขึ้นมา แต่วันหนึ่งเราต้องคิดถึงผลลัพธ์ที่ผลลัพธ์ที่เราต้องการจริงๆ มันยังไงผม ผมคาดหวังเลยนะ ของผมเองคืออยากจะให้มีซิกแพคนะครับ ถ้าเราไม่เล่นกล้ามท้อง เราไปเล่นตอนที่เราลีนเต็มที่แล้ว เราน้ำหนักลงเต็มที่แล้ว กล้ามท้องเราจะไม่แข็งแรงนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะเล่นทั้งร่างกาย เล่นการเล่นเวททั้งร่างกายนะครับ ผมจะเล่นเวทส่วนหนึ่ง แล้วก็นำในเรื่องของ body weight training เข้ามาด้วยนะครับ อย่างเช่นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเล่นจำเป็นมากๆเลยนะเพื่อนๆ การ squat squat นะครับ หลายๆคนนะครับ ลองไปดูท่าการออกกำลังกายการ squat นะครับ ที่ถูกต้องเป็นยังไง ไม่ควรที่จะเอนไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ นะครับ ควรที่จะเป็นแนวตรงลงไปนะครับ ในการ squat นะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะ squat ให้ถูกต้องได้ต้องฝึกนะครับ เพราะว่าถ้า squat ผิดมันจะมีผลเสียกับร่างกายเราอีกด้วย แล้วก็ไม่ได้ในส่วนของด้านล่าง การเพิ่มกล้ามทางด้านล่างของเรานะครับ เพราะฉะนั้นการ squat มันเป็นสิ่งสำคัญในการออกกำลังกาย ในส่วนการ squat การเล่นช่วงล่างเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปแยกเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าผมจะบอกเลยว่าตอนนี้เลยว่าการ squat มันเป็นสิ่งสำคัญในการลดน้ำหนักของเราเป็นอย่างมาก นะครับหลังจากข้อที่สองแล้วนะครับในเรื่องของการเพิ่มการ weight training เข้าไปเรื่องที่สามนะครับมาเรื่องที่สามแล้วเรื่องที่สามจะเป็นการดูแล ในเรื่องของอาหาร ในเรื่องการคำนวณแคลอรี่นะครับช่วงเดือนที่หนึ่งที่สองอาจจะมองเห็นว่าเฮ้ยเราอาจจะกินแบบไม่ได้ซีเรียสกินไม่จริงจังเท่าไหร่แต่น้ำหนักเราก็ลงใช่ไหม แต่เมื่อน้ำหนักตอนนี้มันลงยากแล้วมันค่อยๆลงค่อยๆ step down ลงไป นะครับทีนี้ช่วงเดือนที่สามเดือนที่สี่ผมทำยังไงผมจะต้องมานั่งคำนวณแคลอรี่ที่ผมต้องการต่อวันอย่างจริงจัง นะครับแต่ไม่ใช่ว่าการคำนวณแคลอรี่ผมไม่อยากแนะนำให้เพื่อนแบบว่ามานั่งเอาอกไก่หนึ่งร้อยกรัมมาชั่ง เอาไข่สองฟองมาชั่งดูเฮ้ยวันนี้เราทานไปเท่าไหร่เป๊ะๆอย่างนั้นไม่ใช่ ให้เราเฉลี่ย อย่างเช่นเรารู้เราลองลอง search หาดูนะครับว่าอกไก่เนี่ย อกไก่อกนึงเนี่ยมันแค่กี่แคลอรี่เราเฉลี่ยเลยนะครับสำหรับใครมีตาชั่งก็ลองชั่งดูแต่ถ้าเกิดสำหรับใครไม่มีตาชั่งก็ให้การเฉลี่ยของเรา นะครับแต่ถ้าเกิดว่าการเฉลี่ยอย่างน้อยเนี่ยร่างกายของเราตัวเราทุกคนเนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะเป็นการเข้าข้างตัวเองคิดว่าแคลอรี่เนี่ย มันน้อยเกินกว่าที่ควรจะเป็น เพราะฉะนั้นนะครับผมอยากจะให้เป็นอย่างนี้บวกเข้าไป อย่างเช่นสมมุติว่าผมกินอกไก่สามร้อย สี่ร้อยอ่ะตีว่าห้าร้อยแคลอรี่แล้วกันอกไก่ผมตีว่าผมกินห้าร้อยแคลอรี่ผมจะเฉลี่ยผมจะบวกเข้าไปอีกหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแคลอรี่นะครับเพราะว่าเรามีการเข้าข้างตัวเองอยู่แล้ว ว่าอันนี้มันไม่ถึงหรอกแคลอรี่ที่เราคิดเนี่ยผมไม่แนะนำอย่างนี้ให้เราบวกเข้าไปบวกเข้าไปบวกเข้าไปแล้วส่วนต่างตรงนั้นมันก็จะเป็นส่วนที่หักลบแต่ว่าผมเนี่ยมองยังไงว่าที่ผมลองทดลองหลายๆอย่างแล้วมันเกินอยู่แล้วนะครับจากที่เว็บไซต์เขาคิดมามันเกินจากที่เรากินเข้าไปอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นให้ทำแบบนี้นะครับ อ่ะในส่วนของการคำนวณแคลอรี่เมื่อเราผ่านแบบนี้แล้วการช่วงแรกนะครับเมื่อเราคำนวณแล้วเนี่ยมันจะยากนิดนึงแต่พอผ่านไปสักสัปดาห์หนึ่งสองสัปดาห์เราจะเริ่มชำนาญแล้ว นะครับเราจะรู้แล้วว่าเราควรกินต่อวันเท่าไหร่ นะครับมันคือประสบการณ์และ ให้เราให้เราร่างกายได้เราเรียนรู้เนี่ย สมองเราได้เรียนรู้ว่าเรากินแค่เนี้ยมันมันเพียงพอไหมต่อวันนะครับมันจะบอกเราเองร่างกายเรา นะครับถ้าเกิดเรากินไม่พอจะ เกิดการโยโย่แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นไม่ควรกินน้อยเกินไปอย่างเช่นโปรตีนควรอัดเข้าไปช่วงเดือนสามเดือนสี่ผมยังไม่กินคาร์โบไฮเดรตยังกินอยู่น้อยน้อยมากๆเลยนะครับยังไม่อัดแบบว่าข้าวขาวเป็นจานเป็นถ้วยเงี้ยยังไม่อัดถึงขนาดนั้น นะครับในส่วนของอาหารก็ประมาณนี้ถ้าเกิดว่าใครมีสงสัยเรื่องอาหารนะครับให้สอบถามเข้ามาในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมยินดีตอบทุกคำถาม นะครับแล้วเรื่องต่อไปนะครับเรื่องที่สี่เรามาเรื่องที่สี่หลังจากเรื่องอาหารแล้วนะครับเป็นเรื่องของการควบคุมการนอนอย่างจริงจัง นะครับในเรื่องของการนอน ทำไมมันจำเป็นกับเรา นะครับการนอนเนี่ยมันจะช่วย ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอระหว่างที่เราหลับแล้วช่วงเวลาการนอนเนี่ยก็คือช่วงเวลาที่เราเผาผลาญแคลอรี่ช่วงเวลาที่เรา จะลดน้ำหนักได้เนี่ยคือการนอนมันสำคัญ นะครับแต่มีอีกเรื่องนึงอ่ะบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย ก็เวลามันไม่ตรงกันพยายามนะครับพยายามถ้าใครเลิกงานเที่ยงคืนใครเลิกงานห้าทุ่มพยายามนอนให้ได้มากที่สุด แล้วถ้าระหว่างวันมันเกิดอาการแบบเฮ้ยมันยังง่วงมันยังเพลียจริงๆผมแนะนำให้นอนสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาที นะครับช่วยได้ นะครับแต่ยังไงแล้วก็พยายามนอนให้ได้มากที่สุด เพราะว่าการที่เราจะลดน้ำหนักลงได้เนี่ยถ้าการนอนไม่ดีมันก็เป็นจุดจุดหนึ่งเหมือนกันที่จะทำให้เราเจอจุดติดและลดน้ำหนักลงได้ไม่สำเร็จ อ่ะนะครับเรื่องการนอนเดี๋ยวเรามาพูดกันอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันเพราะว่ารายละเอียดเรื่องการนอนค่อนข้างมีเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นขั้นต่ำเลยควรนอนให้ได้หกชั่วโมงแต่ถ้าห้าชั่วโมงแล้วเรานอนอย่างมีประสิทธิภาพ ก็โอเคนะครับมีประสิทธิภาพหมายความว่าอย่างไร นะครับประสิทธิภาพก็คือช่วงเวลาที่เราหลับลึกนั่นเอง นะครับหลังจากที่เราเข้านอนไปแล้วเราหลับไปแล้วเนี่ยหนึ่งชั่วโมงให้หลังจากที่เราหลับแล้วมันจะเป็นช่วงเวลาของการหลับลึกนั่นเอง นะครับช่วงแรกเนี่ยจะยังนอนหลับ ได้อย่างไม่เต็มที่นะครับหลับหลับตื่นตื่นนะครับช่วงแรกแต่หลังจากที่เรานอนไปแล้วหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงนะครับสำคัญกับการนอนไม่ควรเล่นมือถือก่อนเข้านอนเพราะจะทำให้เรานอนหลับยาก นะครับเราควรอาจจะเป็นว่า อาอาจจะเปิดเพลงคอคอผมใช้วิธีนี้นะผมใช้การเปิดเพลงให้นอนหลับง่ายให้คอคอระหว่างนอนแป๊บๆไม่ถึงครึ่งชั่วโมงผมก็หลับแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องที่สี่นะครับเรื่องการนอนนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง พอๆกับเรื่องของการออกกำลังกายเลยด้วยซ้ำนะครับหรือมากกว่าด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเผาผลาญการเผาผลาญไขมันเผาผลาญต่างๆการนอนเนี่ยมันจะเผาผลาญในช่วงการนอน นะครับมาเรื่องที่ห้าเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับในช่วงเดือนสามเดือนสี่ที่ผมมีการพัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็มีการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆ นะครับ อ่ะเรามาต่อกันเรื่องที่ห้า นะครับห้านี่ห้านะครับเรื่องที่ห้านะครับก็คือช่วงนี้นะครับในการลดน้ำหนักของเรานะครับก็ อยากให้เพื่อนๆมองอย่างนี้นะครับว่าการลดน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยต้องเผาผลาญไปทั้งหมด เจ็ดพัน แคลอรี่ซึ่งเฉลี่ยแล้วนะครับเกณฑ์การลดน้ำหนักที่สำคัญเลยก็คือวันละห้าร้อยนะครับหรือเกินนี้ได้นิดหน่อยนะครับก็เป็นวันละห้าร้อยกิโลแคลอรี่นะครับที่จะลดได้ลดน้ำหนัก นะครับต่อวัน นะครับถ้าใครลดมากกว่านี้ลดเป็นพันแคลอรี่นะครับต่อวัน อีกอย่างหนึ่งคือเจอการโยโย่แน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้นะครับสัปดาห์หนึ่งลดได้หนึ่งกิโลกรัมก็ถือว่า work นะครับแล้วการที่เราจะมาโฟกัสในเรื่องของการลดน้ำหนักเป็นรายสัปดาห์เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่า บางวันของคนวัยทำงานนะครับผมต้องบอกเลยว่าบางครั้งการทำงานเราไม่ได้มีหลักตายตัวนะครับการกินเนี่ยเราไม่สามารถกำหนดได้อย่างเป๊ะๆขนาดนั้นเพราะฉะนั้นนะครับหนึ่งสัปดาห์หนึ่งกิโลถือว่าเป็นมาตรฐานของการลดน้ำหนัก นะครับ ต้องเรียกได้ว่าคนทั่วโลกเลยก็เป็นประมาณนี้นะครับลดน้ำหนักได้หนึ่งกิโลต่อสัปดาห์ นะครับถ้ามากกว่านี้เราต้องรีบหยุดพฤติกรรมของเราแล้วควรเปลี่ยนพฤติกรรม นะครับควรเปลี่ยนการกระทำของเราการกินของเรานะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับในการลดน้ำหนักเนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของการกินน้อยนั่นแหละ นะครับแล้วก็ออกกำลังกายไม่เพียงพอบางคนว่า เฮ้ยวันนี้ขี้เกียจออกกำลังกายนะครับ ทำด้วยการ กินให้น้อยลงผิด นะครับผิดเลย นะครับผิดตรงนี้ เอ่อผมอยากให้มองอย่างนี้นะ ร่างกายมันจำเป็นจะต้องเอาแคลอรี่เพื่อที่จะไปใช้ดำเนินชีวิตต่อวัน ถ้าเพื่อนๆนะครับกินน้อยลงไป แล้วร่างกายเราจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพได้ยังไง นะครับและถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้จนเป็นกิจวัตรประจำวันเป็นสิ่งที่เคยชินตลอดไปเนี่ยแน่นอนร่างกายมันจะต้อง สึกหรอนะครับเพราะว่ามันไม่มีอาหารเข้าไปเลี้ยงไม่มีอาหารที่จะทำงานร่างกายได้อย่างเต็มประสิทธิภาพร่างกายเราจะชำรุดทรุดโทรมนะครับ เพราะฉะนั้น นะครับควรที่จะทานอาหารได้อย่าง เอ่อเพียงพอต่อวันแล้ว ผลลัพธ์นะครับ มันอาจจะช้าหรือเร็วนะครับ อาจจะเป็นของผมเนี่ยหกเดือนอาจจะเป็นปีหนึ่งนะครับสิ่งที่ผมคาดหวังไว้ นะครับมันอาจจะช้าแต่ว่ามันก็มีพัฒนาการตลอด เนาะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะผมบอกได้เลยถ้าเกิดว่าใครยังไม่ล้มเลิกอุดมการณ์นะครับหรือความตั้งใจในการลดน้ำหนักเนี่ย ถ้าไม่ล้มเลิกไปเรายังรู้ว่าเอ้ยวันนี้เรากินบุฟเฟ่ต์นะครับพรุ่งนี้เราก็กินน้อยหน่อยเนาะ นะครับมันเป็นการเฉลี่ยต่อสัปดาห์อยากให้มองว่าการลดน้ำหนักเนี่ยคิดไปเลยว่าต่อสัปดาห์เนี่ยเราทานถ้าวันนี้เราทานเยอะเราทานของหวานเข้าไปแบบอดไม่ได้จริงๆทานของหวานเข้าไป นะครับวันต่อไปให้ทานน้อยลง นะครับทำแบบนี้ นะครับแล้วนะครับความสำเร็จก็จะมาหาเพื่อนๆเอง นะครับวันนี้นะครับผมก็บอกทุกครั้งนะครับผมอาจจะยังลดน้ำหนักได้ไม่เยอะนะครับแต่สิ่งที่ผมทำได้คือตอนนี้จากหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมกว่าๆเนี่ย ผมสามารถลดได้ถึง ถ้าถ้าพูดถึงปัจจุบันเลยนะครับปัจจุบันเนี่ยผมทำคลิปย้อนหลังเนี่ยเราจะพูดถึงในช่วงย้อนหลังปัจจุบันเลยผมลดได้ ประมาณสักยี่สิบห้ากิโลกรัมแล้ว นะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่วัดใจเลยจริงๆว่าน้ำหนักจะลดลงได้อย่างช้า มันก็เข้ากับเดือนที่สามเดือนที่สี่นะครับที่น้ำหนักค่อยๆลงแต่ต่อไปมันจะลงได้ช้ากว่านี้อีกอย่างที่ผมบอกเลยผมตีไปเลยว่าสัปดาห์หนึ่งผมลดได้แค่แปดขีดเนี่ยผมก็ดีใจได้แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าไปมองว่าเฮ้ยสัปดาห์นี้ต้องลดได้สามโลสัปดาห์นี้ต้องลดได้สี่โลอย่าไปตั้งเป้าแบบนั้น นะครับเราตั้งเป้าระยะยาว เนาะนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆตั้งเป้าระยะสั้นแล้วพฤติกรรมการกินของเพื่อนๆจะเปลี่ยนได้อย่างไร นะครับพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเพื่อนจะเปลี่ยนได้อย่างไรนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับตั้งเป้าหมายระยะยาวหกเดือนขึ้นไป ปีหนึ่งขึ้นไปนะครับในการลดน้ำหนักเนี่ยพฤติกรรมการกินของเราก็จะเปลี่ยนไปกินของที่มีประโยชน์กินอาหารที่มีประโยชน์มีการคิดเรื่องการกินมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นะครับสม่ำเสมอก็ลองลองดูนะครับในการเอ่อวางตั้งเป้าหมายวางกำหนดการในการออกกำลังกายเนี่ยสัปดาห์หนึ่งอ่ะคนออกกำลังกายให้ได้ อย่างต่ำห้าครั้ง นะครับห้าวันนั่นเองก็คือมีการ weight training บ้างมีการ คาร์ดิโอ บ้างนะครับไม่ใช่ว่าเพื่อนๆออกกำลังกายสัปดาห์ละสองครั้ง อย่างนี้มันก็ไม่เห็นผลเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราต้องดูตัวเองเป็นสำคัญ นะครับทีนี้แต่ละคนก็ต้องปรับใช้กันไปนะครับไม่ใช่ว่า เอ่อเพื่อนๆเอาวิธีการของผมไปใช้เลยแล้วจะได้ผล นะครับเราต้องลองเราต้องลองผิดลองถูกไปแต่ช่วงแรกยังไงทุกคนลดอาหารลงไปจากเดิมนะครับยังไงแล้วมันเห็นผลแน่นอนนะครับแต่มันยืช่วงยากเนี่ยช่วงสองช่วงเดือนที่สามเดือนที่สี่ของผมเนี่ยช่วงเดือนที่ห้าที่หกเนี่ยมันจะเริ่มยากแล้ว เพราะฉะนั้นมันต้องใช้ความเข้าใจในการลดน้ำหนักเป็นอย่างดี นะครับโอเคนะครับวันนี้ผมคิดว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะตอบโจทย์เพื่อนๆได้สำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักแล้วนะครับ เอ่อลดน้ำหนักอาจจะช้าลงนะครับมันเป็นเพราะอะไรนะครับคลิปนี้อาจจะตอบคำถามเพื่อนๆได้แต่ถ้าเกิดใครยังมีข้อสงสัยที่ไม่เหมือนอย่างที่ผมพูดไปสามารถสอบถามมาได้เพราะผมอาจจะพูดได้ไม่หมด นะครับทีนี้สอบถามมาได้ทุกเมื่อผมยินดีจะตอบทุกคำถามเพราะว่าผมคิดแล้วว่าการทำลดน้ำหนักเนี่ยผมทำในช่อง YouTube เนี่ย ผมอยากจะทำให้เพื่อนๆที่ กำลังประสบปัญหาน้ำหนักเยอะๆอยู่ นะครับมาลดน้ำหนักได้ นะครับแล้ว ลดโรคลดภัยต่างๆด้วย เนาะเพื่อนๆอยากจะมีชีวิตอยู่ที่ยืนยาวนะครับต้องพูดอย่างนี้เลยนะครับ เราอย่าไปพูดเล็กๆนะครับว่าแบบอยากจะใส่เสื้อผ้าอยากจะให้หุ่นดีขึ้น พูดถึงโรคภัยไข้เจ็บลูกพูดถึงอนาคตว่าเราจะเจ็บป่วยอย่างไรต้องมาทรมานแค่ไหนนะครับมองแบบนั้นเลยดีกว่า นะครับมันจะทำให้เราลดน้ำหนักได้อย่างสำเร็จ นะครับวันนี้นะครับก็ขอตัวไว้เพียงนี้ก็จบแล้วสำหรับสำหรับ อี พี ที่สองในการลดน้ำหนัก โอ้ก็หวังว่านะครับหวังหวังอีกแล้วนะครับหวังอีกแล้วเอ่อข้อมูลของผมจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆใครคนใดคนหนึ่งนะครับที่กำลังลดน้ำหนักแล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนนะครับที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ในช่วงนี้ หรือกำลังคิดจะลดน้ำหนักนะครับก็สามารถเอาข้อมูลจากช่องผม ไปพัฒนาตัวเองนะครับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองสำคัญเลยคือนี่ mindset ถ้าความคิดของคุณยังไม่จบนะครับลดน้ำหนักก็ยากโอเคครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับไปเลยครับสวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกัน อี พี ที่สามนะครับค่อนข้างที่จะเริ่มจากเข้มข้นนิดนึงเราเริ่มจะเอาหลักการเข้ามาพูดแล้วครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี ที่สามจะมีข้อมูลมากกว่านี้อีกครับเพราะผมได้ทำการศึกษาหาข้อมูลระหว่างการลดน้ำหนักไปด้วยข้อมูลก็เลยจะเยอะนิดนึงแล้วเรามีการเปลี่ยนเอาอาหารที่มีประโยชน์เข้ามากินกับร่างกายมากยิ่งขึ้นในเดือนที่ห้าเดือนที่หกโอเคครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย